มาครับนะช่วงบ่ายครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับเอารอกเล็กพริกขี้หนูครับตัวเล็กๆจิ๋วๆครับเป็นของทอร์นาโด mini ครับ ตัวเนี้ยผมลงรูปนิ่งไปแล้วผมตอนแรกทีแรกผมเข้าใจว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นโลหะแต่ผมมาดูอีกทีอ้าวมันไม่ใช่โลหะมันเป็นกาไฟต์แต่ตัว spool มันเป็นโลหะ ผมก็เลยราคามันก็เลยสูงไปหน่อยผมก็เลยปรับลดราคาลงมาให้แล้วนะครับ ให้นะเข้าใจตรงกันนะครับนี่ คือ ตัวเนี้ย ระบบเขา ก็ดีอะครับดีถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าลูกปืนเป็นลูกปืน one way แล้วนะครับเป็นลูกปืนการกลับแบบ one way นะครับนี่ลื่นๆเลยสปิวเหมาะจัดเลยครับ สปิวปลาช่อน เหมาะเลยครับใส่กับคันสัก5 ฟุต5 ฟุต 6นี่โห แบบ เดินไปหล่อๆนะครับก็จะมีริ้วรอยที่แขนตรงนี้หน่อยครับมันเป็นสี โครเมียมมันเป็นนั่นออกไปครับ แต่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็น เหล็กอีกหรือเปล่าอ่ะไม่เป็นไร นี่มิเตอร์อยู่ใกล้ๆจับให้เลย ว่ามันเป็นเหล็กหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเหล็กมันต้องขึ้นนะครับนี่ เป็นเหล็กครับนี่ดูมิเตอร์ แขนเป็นเหล็กนะครับนี่ดูมิเตอร์จับ นี่มิเตอร์ขึ้นแสดงว่าแขนเป็นเหล็กครับ ยืนยันครับแขนเป็นโลหะนะครับเอาว่าเป็นแขนเป็นโลหะดีกว่า knob เป็นไม้ครับ knob เป็นไม้ ลายไม้สวยๆเลยครับคลาสสิกคลาสสิกครับ knob ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> นี่ เดินหน้าการกลับแบบ one way เดินหน้าทางเดียว แล้วก็ปรับทางนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังได้เดินหน้าไม่มีเสียงนะครับเงียบกริบเลยครับลูกปืนไม่มีเสียงนะครับนี่ รอบจัดด้วย เขาบอกรอบมาหรือเปล่านี่ รอบ 4.4 ต่อ 1 ครับ รอบ 4.4 ต่อ 1นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ ดูเบรกกันนิดนึง ตัวเล็กๆนะครับ เกี่ยวยาวด้วย นี่ครับห้องเบรกเป็นอย่างนี้นะครับห้องเบรกลึกๆนะครับ นี่ คลิกเสียงเป็นแกนแผ่นเหล็กสปริงดีดนะครับเป็น สปริงดีด ครับ ชุดเขาก็ประมาณนี้ครับ ตัวเล็กๆคุณภาพดีๆมันก็ ราคามันก็จะเรียกว่ามันหายากครับ ราคามันก็เลยจะสูงนิดนึง
เขียนว่ารับคนทำงานเฉพาะพนักงานธนาคาร รับเฉพาะอายุ15ขึ้นไป แล้วก็ทำงานไม่กี่ชั่วโมงแน่
มาครับต่อครับดูกิ๊กเสียงครับ
ว่าไม่เคยเอาหมายมาให้
วางเบรกนะครับ
แล้วเขาบอกว่าให้เซ็นตามข้อมูลศาลเขาบอกว่าเซ็นไม่ได้เพราะเขาเขียนหนังสือไม่เป็น เขาก็เลยแปะฉากไว้ที่หน้าประตูบ้าน
เบรกสมกับตัวเลยครับเบรกเขา เกินตัวครับไม่ใช่สมกับตัว
เช่าบ้านอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน ใช่ค่ะอยู่ตั้งแต่เล็กเลย
เบรกแน่นๆเลยครับ
ประมาณน้อง6 ขวบ
<coughs> หน้าลอกเด้งปกตินะครับ
ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆจะเป็นคุณตากับยายที่ส่งเสีย เลี้ยงดูน้อง
หมุนติ้วๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
มาเขาก็ใจสั่นก็คิดว่า เกิดอะไรขึ้นมันของจริงหรือเปล่า
ไปตกปลาตกกุ้งสนุกสนุกครับตัวนี้
ตำรวจบอกว่ามา
เดี๋ยวผมลงราคาให้ใหม่นะครับราคาจะอยู่บนหัวโพสต์นะครับ
เราก็เลยบอกว่า
น่าสนใจก็ ดู ราคาบนหัวโพสต์ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาหมาย
ครับผม
เพื่อให้ตำรวจดูเลย